ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นำข้าราชการและประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันพ่อแห่งชาติและวันชาติที่ผ่านมาค่ะ โดยที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา นายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ แม่ทัพภาคที่ 2 นางยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่ากว่า 500 คน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์จำนวน 89 รูป ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถวายเป็นพระราชกุศล และแสดงความจงรักภักดี รวมทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ 5 ธันวาคม 2566 นี้ค่ะ จากนั้นนายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้นำข้าราชการศาลทหารตำรวจ ร่วมกันประกอบพิธีวางพานพุ่ม ถวายเครื่องสักการะที่หอประชุมเปรมติณสูลานนท์ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ